สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการติวเข้มเติมเต็มความรู้นะครับ รายการที่จะพาติวเตอร์ระดับชั้นนำทั่วประเทศเลยนะครับ มาติวให้กับน้องๆแบบจัดเต็มกันเลยนะครับสำหรับวันนี้พี่เมาอยู่ที่โรงเรียนสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองนะครับ แน่นอนครับวันนี้มีกิจกรรมดีๆ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ มาดูกันว่าวันนี้เราจะไปติววิชาอะไร แล้วก็ติวกับอาจารย์ท่านไหนกันบ้างนะจ๊ะ ไปครับ
วันนี้ต้องขอบคุณ ทางกระทรวงศึกษาธิการที่ให้โอกาส พี่น้องนักเรียน โรงเรียนสตึกและโรงเรียนในเขตบริการถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆวันนี้ต้องขอบคุณและขอต้อนรับทุกท่าน เข้าสู่กิจกรรมติวเข้ม ติวดีติวฟรี ติวความรู้สัญจร ในวันนี้ครับ
ศูนย์เทคโนโลยีทางการศึกษานะครับได้มีโอกาสมาพบปะน้องๆโอกาสอันนี้อย่าปล่อยให้มัน ผ่านไปอย่าง ง่ายดายนะครับน้องๆต้องเก็บความรู้ไว้
โครงการติวเข้มเติมเต็มความรู้สัญจรนี้ ถือเป็นโครงการที่สอดคล้องตามนโยบายของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการ ในการลดภาระครู ลดภาระนักเรียนและผู้ปกครองทำให้นักเรียนระดับมัธยมศึกษาตอนปลายในจังหวัดบุรีรัมย์ได้มีโอกาสพบกับวิทยากร ที่เป็นติวเตอร์ที่มีชื่อเสียงระดับประเทศ
วันนี้ก็เป็นกิจกรรมอีกหนึ่งกิจกรรม ก็หวังไว้อย่างยิ่งนะครับว่าสิ่งที่มันดีๆอย่างนี้อยากให้พวกเราเนี่ยเก็บเกี่ยว แล้วก็มีสิ่งเดียวเท่านั้นนะครับที่คุณครูจะฝากวันนี้ก่อนที่พวกเราจะเข้าสู่กิจกรรม คุณครูอยากจะฝากเรื่องของความ รับผิดชอบ เพราะคุณครูจะสอนเด็กเสมอว่าให้มีความรับผิดชอบ และถ้าใครตั้งใจมีความรับผิดชอบ มันไม่ได้ไกลเกินฝันนะครับ คุณครูก็เฝ้าหวังนะครับว่าวันหนึ่งนะครับ พวกเราจะโตขึ้นอย่างมีคุณภาพ แล้วก็ ฝันให้ไกลแล้วก็ไปให้มันถึงนะครับ
สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้ทุกคนอยู่กับครูพี่อาร์มณัฐพงษ์ฉัตรชัยสิริจาก Prime School ครับวันนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเราได้ติวเข้มเติมเต็มความรู้ไปเรียบร้อยแล้วนักเรียนโรงเรียนสตึกน่ารักมากๆนะครับแล้วเนี่ยสุดท้ายครูก็ขออวยพรนะครับให้ตั้งใจเรียนนะครับแล้วก็ทำโจทย์เยอะๆเนาะจะได้เรียนในคณะที่อยากเรียนแล้วก็เรียนในมหาวิทยาลัยที่อยากเรียนนะครับครูเป็นกำลังใจให้นะครับอย่าลืมวิชาภาษาอังกฤษและทุกๆวิชาเลยสู้ๆนะครับ
Thai flag and national anthem are Thai symbol. We should stand at attention to salute the Thai flag. We feeling proud of independence our Thai ancestors sacrificed. ธงชาติและเพลงชาติไทย เป็นสัญลักษณ์ของความเป็นไทย เราจงร่วมใจยืนตรงเคารพธงชาติ ด้วยความภาคภูมิใจในเอกราช และความเสียสละของบรรพบุรุษไทย ธงขึ้นทั้งหมดตรง
เอาละครับตอนนี้พี่เมาก็อยู่กับน้องพีแล้วนะครับจากโรงเรียนสตึกนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองก่อนอื่นเลยครับน้องพีครับแนะนำตัวหน่อยจ้าทางนี้
สวัสดีครับ ผมนายกิติภูมิหอมถิ่น ชื่อเล่นชื่อพีครับ จากชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/3ครับ
น้องพีก็ได้ไปติวมาแล้วนะครับไปติววิชาอะไรแล้วก็ติวกับอาจารย์คนไหนครับ
ติวเข้มกับ ทีแกตการสื่อสารภาษาอังกฤษกับอาจารย์ณัฐพงษ์ชัดชัยศิริครับ หรือครูพี่อาร์มนั่นครับ สอนก็คือสอนสนุกครับ แล้วก็เจาะลึกมากกว่าในห้องเรียน มีทริคเน้นๆ ความจำแบบเยอะมากเลยครับ แล้วก็เฮฮา
อ่ะถามนิดนึงเรากิจกรรมในโรงเรียนเนี่ยเรามีกิจกรรมพิเศษอะไรที่แบบเราทำบ้าง
ส่วนมากก็จะเป็นสภานักเรียนก็คือผมก็จะเป็นสภานักเรียนปี 66 นะครับ ช่วยงานนักเรียนโรงเรียนแล้วก็แบบ ทางในอำเภอสตึกก็จะเป็นงานแข่งเรือซะส่วนใหญ่ครับ
กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์อำเภอสตึกนะครับ วันนี้เป็นการแข่งขันคู่ชิงชนะเลิศระหว่างเจ้าแม่ประดู่ทองกองทัพเรือกับพันแสงเมื่อปีกายเอาละครับจังหวะนี้ออกมาแล้วเจ้าแม่ประดู่ทองดูท่าเหมือนจะนำไปก่อนนำไปก่อนนำไปก่อนพันแสงตามมาติดๆตามมาติดๆตามมาติดๆว่ายังไงว่ายังไงคู่นี้ชิงชนะเลิศถ้าเปรียบเป็นฟุตบอลนี่นึกว่าตึกแดงเดือดครับโอ้โหเจ้าแม่ประดู่ทองเจ้าแม่ประดู่ทองเจ้าแม่ประดู่ทองทำท่าแบบเหมือนจะจี้ไปก่อนจี้ไปจี้ไปจี้ไปต่างคนบดต่างคนเบียดต่างคนเสียดต่างคนสีตีแรงแซงทางโค้ง
ตอนนี้พี่เมาส์อยู่กับน้องนิวแล้วนะครับจากโรงเรียนสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองนะครับก่อนอื่นเลยครับน้องนิวครับแนะนำตัวหน่อยครับทางนี้เลย
ครับผมสวัสดีครับชื่อนิวนะครับยศพลวงศ์สุรินทร์มาจากชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1โรงเรียนสตึกครับผม
อ่ะแน่นอนครับน้องนิวเราเพิ่งไปติวเข้มเติมเต็มความรู้มานะครับไปติววิชาอะไรแล้วก็ติวกับอาจารย์คนไหนครับ
ครับในวันนี้นะครับเราได้ไปติวเข้มกับ วิชาคณิตศาสตร์ประยุกต์2นะครับกับอาจารย์ครูพี่ฟิวอาจารย์อภิชัยใจจิตครับผม
เป็นยังไงบ้างครูพี่ฟิวสอนบรรยากาศภายในห้องเรียนอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ครูพี่ฟิวสอนเป็นยังไงบ้างครับ
โหต้องบอกว่าสนุกมากครับครูพี่ฟิวสอนสนุกสุดๆเลยแล้วก็มีความเป็นกันเองสุดๆเลยครับแล้วก็ได้สาระความรู้ดีๆมาเพียบเลยครับที่สำคัญนะครับได้เทคนิคในการทำข้อสอบให้ทันเวลาครับซึ่งผมว่าเป็นอะไรที่มีประโยชน์มากๆเลยครับ
เอาจริงๆเราอยากที่จะไปเรียนต่อเลยครับน้องนิว
ผมอยากไปเรียนเทคนิคการแพทย์ครับ
เทคนิคการแพทย์ก็คือ ต้องการที่จะเป็นหมอครับ
เป็นหมอแลบครับต้องเรียกว่าหมอแลบ
หมอแลบ หมอแลบนี่ มันต่างจากหมอที่แบบรักษา อาการยังไงบ้างครับ
ก็มีความต่างกันอยู่นะครับอย่างเทคนิคการแพทย์เนี่ยจะเป็นนักเทคนิคการแพทย์คือเขาจะทำงานใน สมมุติว่าถ้าเป็นคุณหมอธรรมดาใช่ไหมครับจะไป สอบถามรักษาการไปสอบถามประวัติ
ก็คือหมอที่แบบเราเคยไปหากันตามโรงพยาบาลใช่ไหม
แล้วหลังจากนั้นเขาก็จะมีการแบบตรวจเลือดครับแล้วนำเลือดไปส่งตรวจไปวิเคราะห์ที่เทคนิคการแพทย์ครับ
แล้ว เราอยากที่จะไปเรียนต่อที่มหาวิทยาลัยไหนครับ
ที่ผมเล็งไว้ก็คือขอนแก่นครับมหาลัยขอนแก่น
อ๋อมหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับตอนนี้พี่เมาอยู่กับน้องออมสินแล้วนะครับจากโรงเรียนสตึกจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองนะครับก่อนอื่นเลยนะครับน้องออมสินครับแนะนำตัวหน่อยครับทางนี้ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธนัญชนกโอชารสค่ะ ชื่อเล่นชื่อออมสินค่ะ
น้องออมสินแน่นอนว่าตอนนี้น้องเรียนอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 แล้วใช่ไหมนะครับเราเรียนสายไหนครับเนี่ย
สายวิทย์คณิตค่ะ
แน่นอนว่าตรงสายมากๆนะครับเพราะว่าน้องออมสินเนี่ยเพิ่งไปติววิชา A Level คณิตศาสตร์ประยุกต์กับครูพี่อุ๋ยกุลนาถที่ประพันธ์ดีมาโอ้โหครูพี่อุ๋ยนี่คือแน่นอนว่าสอนดีมากๆต้องถามน้องดีกว่าบรรยากาศภายในห้องเรียนแล้วก็ครูพี่อุ๋ยเนี่ยสอนยังไงบ้างครับ
ก็สำหรับบรรยากาศในห้องเรียนนะคะเพื่อนๆทุกคนตั้งใจฟัง มากๆเลยค่ะแล้วก็ครูพี่อุ๋ยมีทริคแล้วก็เทคนิคดีๆมอบให้แก่ เพื่อนๆเยอะมากค่ะ
โดยปกติแล้วเนี่ยน้องทำกิจกรรมอะไรบ้างครับในโรงเรียน
สำหรับหนูนะคะหนูก็เป็นสภานักเรียนปีการศึกษา 2566 ค่ะ
อะไรที่ต้อง รับผิดชอบบ้างอะไรเงี้ยหน้าที่อะไรที่ต้องรับผิดชอบบ้าง
ก็รับผิดชอบฝ่ายประชาสัมพันธ์ค่ะก็จะเป็นพวกประชาสัมพันธ์ในตอนเที่ยงหรือว่า ประชาสัมพันธ์หน้าเสาธงค่ะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ค่ะมีนักเรียนเก็บเงินได้จำนวนหนึ่งบริเวณมินิมาร์ทหากเป็นของนักเรียนคนใดสามารถมารับได้ที่ห้องประชาสัมพันธ์ค่ะ
เอาละครับแล้วก็ตอนนี้พี่เมาส์อยู่กับน้องพลอยแหวนแล้วนะครับซึ่งแน่นอนว่าตอนนี้เราอยู่ที่โรงเรียนสตึกนะครับจังหวัดบุรีรัมย์นั่นเองนะครับผมน้องพลอยแหวนครับแนะนำตัวหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ ชื่อพลอยแหวนนางสาวธมนพันธ์แก้วทิ้งชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/1โรงเรียนสตึกค่ะ
น้องพลอยแหวนเล่าให้ฟังหน่อยว่าเราได้ไปติววิชาอะไรมาแล้วก็ติวกับอาจารย์ท่านไหนจ๊ะ
ค่ะติวเข้ม A-Level วิชาวิทยาศาสตร์ประยุกต์กับครูพี่อูมค่ะ อาจารย์ธนกรอุ่นพินิจค่ะ
ไปเรียนมากับครูพี่อูมครูพี่อูมเขาสอนยังไงบ้าง
สอนดีค่ะ สอนสนุกมากๆค่ะ มีเทคนิคดีๆ มากมายมาสอนค่ะ จดจำและเข้าใจได้ง่าย
อยากที่จะไปเรียนต่อที่ไหนแล้วก็สายไหนครับเนี่ย
เรียนนิเทศจุฬาค่ะ
นิเทศจุฬาทำไมเราถึงชอบนิเทศล่ะ
ทำกิจกรรมแต่เด็กแล้วค่ะ ตอนนี้ก็ยังชอบอยู่ก็ยังเป็น ตอนนี้ก็นางเป็นนางรำค่ะ
โอ้เป็นนางรำด้วย
ค่ะ
แล้วเรียนนิเทศเราอยากทำเบื้องหน้าหรือเบื้องหลัง
เบื้องหน้าค่ะ
เบื้องหน้าอยากทำเป็นยังไงครับ
เป็นการแสดงเป็น
เป็นการแสดงอยากเป็นนักแสดงอะไรอย่างนี้เนาะพี่ว่าหนูก็ทำได้อยู่แล้วหน้าตาหนูก็น่ารักมากเลย
ค่ะ ค่ะ
ก็ขอให้หนู ทำตามความฝันให้ได้นะขอบคุณนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ติวเข้มเติมเต็มความรู้กันไปแล้วนะครับ น้องๆ คนไหนนะครับ อยากทบทวนหรือว่าอยากดูย้อนหลังนะครับ ตามเข้าไปดูได้เลยที่ www.etvthai.tv นะครับ แล้วก็เข้าไปกดติดตามที่ Facebook Page ติวเข้มเติมเต็มความรู้กันด้วยนะครับสำหรับวันนี้พี่เมาส์และน้องๆ จากโรงเรียน ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ เย้